อุ๊ยรู้ไหมว่าลืมอะไร
หนูฟัง
เปิดเลยนั่นแหละ
อุตส่าห์ประท้วงเลยดิไม่หนูอุตส่าห์ประท้วงเลยดิ
ชาวบ้าน ไม่เลย ได้ สวัสดีค่ะ มาเจอกันแบบหอบๆเลยนะคะ นัดกันกี่โมงนะนัดกันบ่ายโมงใช่ไหม
ตอนนี้บ่ายสอง
พอดีเราก็ไม่ว่างเนาะเกือบบ่ายสามไม่เป็นไร
จะบ่ายสาม
ก็มีคิวว่างสักประมาณ5นาที10นาทีก็มาคุยกันหน่อยนึงนะคะเรามาต่อกัน เรื่อง อุ้ยดื่มไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไว้นั่นเลย
เรามาต่อกันเรื่อง กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเมื่อวานเนี่ยมีการแบบว่านอกสถานที่ไปดูคุณยายออกกำลังกายใช่ไหมคะคุณยายหลังค่อมๆนะยืดตัวก็ไม่ขึ้นแล้วแต่เขายังอยู่ได้กระดูกก็บางมากพรุนมากเลยคุณยายทองเลื่อนนะคะเมื่อวานพาไปเยี่ยมคุณยาย เราก็เลย ยังไม่ได้คุยกันเรื่องกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ทีนี้วันนี้เรามาต่อกันอีกหน่อยนึงกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานวันก่อนแล้วเราคุยไปเรื่องของคุณผู้หญิงไปแล้วว่ามันมีผลกับอะไรบ้างมดลูกหย่อนเอ่ยการกั้นปัสสาวะมีปัญหาเรื่องการกั้นปัสสาวะและยังมีอีกนะคะนอกจากว่าปัสสาวะฉี่เล็ดลาดได้ง่ายๆเวลาไอจามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือเวลาหัวเราะอะไรเงี้ยยังมีแบบฉี่บ่อยฉี่บ่อยตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย นะวันหนึ่งเนี่ยคนเราฉี่ประมาณ 6-8 ครั้ง 6-8 8 3 24 ทุกประมาณทุก 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราฉี่ครั้งนึงแต่ถ้าเกิดว่า ฉี่ทุกชั่วโมงอะไรเงี้ยผิดปกติแล้วนะคะ หรือกลางคืนเนี่ยเราอาจจะลุกขึ้นฉี่ประมาณ1ครั้งไม่เกิน2ครั้งแต่ถ้าใคร3ครั้งขึ้นไปนี่ก็ต้องดูแล้วว่าเรามีปัญหาอะไรโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ก็ไม่รู้นะแต่ละคนเนี่ยมันจะเริ่มไม่เท่ากันบางคนเนี่ย60ถึงจะมีปัญหาแต่บางคนเนี่ย50กว่าก็มีปัญหาแล้วกลางคืนทำไมลุกขึ้นฉี่บ่อยจังเลยอะไรเงี้ย3ครั้งแล้วลุกมาฉี่เสร็จก็นอนไม่หลับใช่ไหมมันก็เป็นปัญหาในการดำเนินชีวิตนอกจากเรื่องของ เส้นประสาทที่มันเสื่อมไปตามอายุตามวัยแล้วหรือบางคนอาจจะมีโรคเบาหวานอะไรพวกนั้นมีโรคประจำตัวแล้วกินยาบางตัวมีผลกับ การทำงานของระบบเส้นประสาทอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะมีผลได้ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ทางกายภาพบำบัดเราเนี่ยที่ดิฉันมาไลฟ์สดเรื่องนี้ก็เพราะว่าเรื่องของกำลังกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานใช่ไหมคะกำลังกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะ ถ้ามันไม่แข็งแรงคำว่าแข็งแรงอ่ะคือมันกระชับใช่ไหมตึงเป๊ะ ตึงเป๊ะแต่ถ้ามันไม่แข็งแรงล่ะมันก็หย่อนลงใช่ไหมคะมันก็หย่อนลงหย่อนลงปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมดลูกเป็นอะไรมันก็ถ่วงลงมาโดยเฉพาะคนที่เคยตั้งครรภ์มาก่อนถ้ายิ่งแบบลูกหลายคนใช่ไหมเอาคิดดูว่า น้ำหนักเด็กอะเท่าไหร่มันมาถ่วงอยู่ตรงนี้เนี่ยเขามาถ่วงอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาน่ะ9 เดือนคุณคิดดูนะคะเราถืออะไรที่หนักๆอะเมื่อยไหมคะวันหนึ่งเราก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมอันนี้เนี่ย9 เดือนนะคะไม่ใช่น้อยๆดังนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยหลังจากคลอดลูกเสร็จเนี่ยคุณแม่หลังคลอดอาจจะมีปัญหาเรื่อง กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันหย่อนใช่ไหมคะมันหย่อนลงใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญอุ้ยดูสิพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยลุกขึ้นยืนเลย <laughs> จริงจังมากจริงจังมาก มันก็หย่อนลงใช่ไหมคะดังนั้น คุณแม่หลังคลอดคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัยดิฉันเรียนนะอาจารย์สอนให้บริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยจริงๆเขาสอนให้บริหารกันตั้งแต่ก่อนคลอดนะคะก่อนคลอดเลยนะเราจะได้เตรียมตัวว่าเวลาที่หลังคลอดเสร็จแล้วเนี่ยปกติเวลาหลังคลอดเสร็จ คุณผู้หญิงจะรู้คุณผู้ชายอาจจะไม่รู้นะคะหลังคลอดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีการเจ็บ บริเวณแผล บริเวณฝีเย็บหรือบางคนถ้าผ่าท้องคลอดผ่าคลอดอย่างเงี้ยก็จะเจ็บบริเวณแผลผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นเขาจะไม่ค่อยกล้าบริหารกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ดังนั้นทางนักกายภาพบำบัดเราเนี่ยถ้าโปรแกรมจริงๆแล้วเราจะต้องไปสอนคุณแม่ตั้งแต่ก่อนคลอดเลยเพื่อทำให้เป็นนะคะได้เรียนรู้หลังจากคลอดเสร็จแล้วก็เริ่มทำต่อไปนะคะแล้วเขาจะฟื้นฟูได้เร็วแต่ความเป็นจริงคุณแม่ที่เคยคลอดแล้วเนี่ย เคยไหมคะเคยได้บริหารแบบนี้ไหมอุ้งเชิงกรานไม่เคยใช่ไหมส่วนใหญ่จะไม่เคยซึ่ง อัตรากำลังของนักกายภาพบำบัดอาจจะไม่เพียงพอก็ได้หรือในบุคลากรเองก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจะต้องทำอย่างนี้ด้วย ทีนี้ พูดถึงคุณผู้หญิงเราเดี๋ยวเราก็ไปบริหารกันนะคะว่ายังไงวันนี้มีเวลาน้อยมากคนไข้มาต่ออีกละเดี๋ยวจะคุยกันนิดนึงพอได้คุยกันเห็นหน้ากันนะคะจะได้ไม่ลืมกันพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันก็แล้วกันทีนี้ มาพูดถึงคุณผู้ชายนะคะเมื่อวานวันก่อนก็จริงๆก็เกริ่นไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ย เขามีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะจะบอกให้มีเหมือนกันไม่ใช่มีเฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็ต้องมีเหมือนกันถ้าเขาแข็งแรงนะรู้ไหมว่า มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูแป๊บนึง เดี๋ยวนะ เรื่องของปัสสาวะเล็ดเนี่ยเราผ่านไปแล้วนะคะ ผ่านไปแล้วทุกคนรู้ดี อย่าลืมว่ากายภาพบำบัดเราช่วยได้ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยปรึกษาได้เลย ทีนี้ ถ้าคุณผู้ชายล่ะ คุณผู้ชายนะคะถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเขาแข็งแรงรู้ไหมมันจะช่วยอะไรช่วยให้ อึดทนไม่หลั่งเร็ว ไม่ล่มปากอ่าว มีแรงที่จะฉีดน้ำเชื้อให้มันพุ่งแรงเอ้า พุ่งแรงมันเกี่ยวอะไรรู้ไหมว่าการที่มีลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายเลือกเพศลูกเกี่ยวกับเรื่องของการหลั่งน้ำอสุจิเข้าไปได้ลึกหรือตื้นนะคะคุณเลือกได้นะจะบอกให้ถ้าคุณเก่งพอคุณสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ในนี้เขาเรียกว่าพิธีธรรมชาติรู้สึกว่าจะพูดเบาๆค่ะ บางคนอาจจะอายอะไรประมาณนั้น ดังนั้น การที่กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเขาแข็งแรงทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายนอกจากป้องกันอาการที่ไม่พึงประสงค์แล้วยังเพิ่มความสุข ขณะที่ ความสุขด้วยกันนั่นแหละทั้งสองคนใช่ไหมคะชีวิตคู่มันต้องประกอบกันไปด้วยหลายๆอย่างรวมทั้งเรื่องอย่างนั้นด้วยนะคะดังนั้น ครั้งต่อไปเราจะพาบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานกันอย่างเป็นระบบนะคะ3 ครั้งมาแล้วเนี่ยเราแค่เกริ่นแค่นั้นเองนะคะครั้งต่อไป จะพูดถึงเรื่องการกระตุ้นกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานโดยเครื่องมือทางกายภาพบำบัดและวิธีการบริหารด้วยนะห้ามพลาดนะคะวัน พรุ่งนี้ว่างไหมเนี่ย วันพรุ่งนี้ บ่ายโมง อาจจะปรับเวลาเป็นช่วงเช้าก็ได้นะคะอาจจะปรับเวลาเดี๋ยวคอยดูนะคะคอยดูนะเดี๋ยวดิฉันจะลงในตาราง นัดกิจกรรมว่าเราจะไลฟ์ได้ในช่วงไหนอาจจะต้องมีการปรับเวลาตามความเหมาะสมนะคะเดี๋ยวเรารอติดตามตอนต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญตอนต่อไปที่ผ่านมาแค่เกริ่นแค่นั้นเองแต่จุดพีคของมันคือวันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะคะต้องขออภัยมากๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณที่แวะเข้ามานะโอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ